กลับเข้ามาได้พี่น้อง กลับมาแต่ปราสาทพี่น้อง
ได้ บ้านเฮาก็คือขาหัวอะไรนะเฮ้ยเนาะบ้านเฮาเอื้อนะ
เขาจะสิไปแลกขาหัวยังบ่ทันได้บ่ขาหัวนี่
ยังบ่ฮู้ซ้ำเมื่อวาน ไปมาละเอาไปมันก็พอ
ไป
ไปค้นออกมาตัวมีนะฮะ
คนลงมาเฮ้ย
คนเก็บออกมา หกเขกมันสามนะ เดี๋ยวมันไม่ออกมาเลย
มาส่งอีจอยพี่น้องอีจอยว่าสิมาล้างถ้วย ถ้วยยังเต็มกระซ้ำหม้อบ่ะ
เก็บแล้ว
เก็บออกมาเฮ้ย กันล้างถ้วยพี่น้องแล้วแหละ
มันสิปัดออกแล้วได้ตะบนนี่
ไม่มีแตะล่าวนำบ่เห็ดอันนี้ก็ แปลงเนาะโอ้ยบ่ให้แม่หายนำย่อยๆสิไปใส่
ผัวมันเฮ็ดให้
มาพัก
ผัว
พัก
มันสาบเฮือนเฮ็ดเฮือนเทพื้นเฮือน มีแต่เอากับผัวคนนี้ได้จังได๋
อืม
มันก็หังกะวิดถูกกันเนาะเพื่อนนะหังกะวิดถูก
หาก็คือบ้านคือเมือง
หังกะมื่นตาอาปากได้หังกะคือบ้านคือเมืองหมู่
อืม
มันมาเป็นแบบนี้
หาก็คือบ้านคือเมืองหมู่6-7 เดือนบ่ได้ยินอันครูดาวจมออกมาแต่ปราสาทบางหนึ่งนะ
อืม
ประมาเจอเหตุการณ์แบบสี่ แม่นไผซะนะ หญ้าเจ้าหญ้าหญ้าเออ
หญ้าหมอดาว หญ้านาเดีย
มันทำความสะอาดได้บ่
ไปแล้วมันบัด
มันทำมันเกลี่ยงเลยเฮ้ย
อะไรมันสุดเฮ้ย
อืม
เฮ็ดให้มันสุดเฮ้ย
ปวดฟองแล้วก็จูดเฮ้ย
นี่นะค่อยแข็ง
กูมักใจมึงอยู่เฮ้ยเฮ็ดมันสุดเฮ้ย
ห้อยแข็งหลับ
จักสิอยู่ทางใด
ห้อยแข็งหลับ มาหา
สภาพมัน
เออมาเบิ่งของหมอดาวก่อน
เดี๋ยวมันชุดเฮ้ยกูยอมใจมึงเฮ้ยกูอันยังก่อเกินวะ กูยอมหลับใจมึงเฮ้ย
ไงจอยบุญมันมีก็นมันเฮ็ดน้ำหมูนั่นแหละเฮ็ดแนวนี้แหละ
ทางสุดท้ายนะคะ
อืมเฮ็ดข้างสุดท้ายมันเนาะมึงอย่าบอกไอ้นั่นว่าปันมึงสิตาย <laughs> แต่เบิ่งเด้อเจ้าภาพเขาออกมาเพราะว่ากองขี้กองอยู่บัดนี้ เขาก็จะไปโธ่ ของอยู่ของกินก็ พอดีนะใจเนาะพอดีงาม ว่าพื้นพี่น้องชาวบ้านก็ฮู้แบบว่า สถานการณ์อยู่นะพี่น้องก็เลย น่ะนะสมนำของกินก็เรือเด้อนะลาบก็เฮ้ย งวดตัวหนึ่งได้เนี่ยยังเรืออยู่ เอาเมียนเฮ้ย เก็บเมียน เก็บแล้วเว้ย ตั้งคือใช้มหาเหล็กครับมันเหล่นอยู่พอ เจิญมาเฮียก็เขาผ้ามงคุณบ่นะ ศูนย์มงคุณ แม่นไผเขามานอนอยู่เลยนี่ กวดให้กวด
เปเขาเฮ้ย
มาครับจบการจบงานเขากับปูนอนคือเก่าเฮ้ยจะไปเผาไผ่ของเขาได้ เก็บกวาดโหลดจะไปเผาเปเขา
เห็นว่าเมียนกับว่า
เห็นว่าเมียนข้างชุดท้ายของมึงก็จะไปหยอกหอดเปเขาก็บ่ได้นะ
เก็บแล้วดิ
ได้ยังได้ส่งหน้าเท้าเดี๋ยวไปเห็นนั่นได้เท้าบอกเขาไปหาไปจะกลายเป็นทางกะยะ ไปได้ไปทางไหน
พี่ว่าจอยอยู่กล่องเกียนพี่ให้มากวดเด้อ พี่กล่องเกียน พี่อยู่พี่ มากวด
แล้วมาหาเก็บความคิดตรงนั้นครับ จ่อยกัน
ซอยกัน มันบ่ซอยนั่นไปนะผม
อืม
แป๊บ
จ้ะ
แล้วกินน้ำเขาเขียนแล้ว
ยังก็
กินน้ำ
อันนี้หายมือจ้ะ
ยาว
ต้มมันเขากินน้ำเขา
ได้กินผักอย่างเมื่อนไปทางใหม่
โอ้ให้อีกคนเขา
มาเฮ้ยมาเฮ้ยซอยกัน
<laughs> อย่าว่าอะไร กระโตหัวมันเองก็ยังไปหลักตักเอาของเขาตักอะไรเขาก็มันสิเบิดแหละคนหลายเขาว่ะ
เฮ้ยมาถึง
จ้ามากวดเอาอยู่พี่เอาพี่
อยู่ใช่นะ
ทำความสะอาดพี่น้อง
ใช่เฮ้ยมีแต่ใช้นะใช้ฟืนใช้ไฟใช้ จะเบิกแรง ป้าหนักป้าหามีด ถือข้อมีดมากองกองกันอยู่รถเข็น
ตัวง่วงเขาบอกเก็บ
นะ
ตรวจไปเฮ้ยเออ เจ้าภาพออกมาอุ้ยเขาเก็บให้แล้วเรียบร้อยเบิดอ่ะ ให้เขาเจ้าเก็บเองแต่อยู่ในเฮือนเขาเจ้าเนาะ เพื่อนเนาะหาก็เห็นหูบเราได้ใส่ถอกใส่ทองเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ย
หืม
เอื้อยเอื้อยมันเนาะอ้วนจนขาโผล่เฮ้ยงาม
อืม
อ้วนอ้วน
อืม
จ้าพี่
เออซ่อนไว้
ซ้อนกันเลยโลด
เก็บซ่อนเก็บไว้เฮ้ยเกิดนาเดียได้หนิเห็นว่ากระโดดมันจะไปถือของ
<laughs>
ใจเย็นๆ
มันเหตุข้างชุดถ่ายเด้อมันสิล้างโลกบ่ได้นี่
มึงสิเห็นปวดเกิดลูกเขา
เก็บเอาเลย
เกิดลูกเขาได้เฮ้ยเขาด่ามึงเฮ้ย
ด่า
ด่า
อุตส่าห์ต้องไปเรียกหาดาว
แม่เฮ้ยเอ็นว่าก็มันมีขู่อยู่ได้เฮ้ย
อืม
แม่ทุกอย่างแบบมันมีขยะเขาถูกปาก
มันบ่หอยขยะให้เขาเนาะ
มีโพยเฮ้ย พอกับลูก
เรื่องใกล้ๆหวยได้พี่น้องน่ะเนี่ย หวยอะไรอยู่นี่ เวลาน้ำแต่แกงน้ำมันก็ขึ้นมาฮอดต้นกล้วยนะ
เฮ้ย เสาะเขามาห่อสีแล้วเฮ้ย
อืม นี่นะเห็นบ่แนมไปก็เห็นห้องนะพี่น้อง
แม่ไปก็เห็นจนเห็นห่องมันเสาะเข้ามา
น้ำเสาะเข้ามา
มันคอยเด้ เขาจะให้มีคอย จะสุบายสุกปรกเรียกบาย
กวดโฮมกันเมียนตัวบ่อยากบายกันดิ
อ๋อเอานี่แค่นั้นเอาแค่นี้
บ่อยากบายก็กวดโฮมกันเมียนเฮ้ย
เอาเห็ดทำกันได้บุญได้เฮ้ยมีไฟได้น้ำเฮาได้
ช่วงตัดให้
แต่ว่ามีกองมันอยู่ว่า
ผมไม่จับไปกินคุณ
แต่รถเข็นมันแต่รถเข็นแต่ผมมีหัดโกยมีหัดพลอย
แนมพากันทางนี้ อีพ่ออีแม่มีดอีพี่เบิด
สาวตาสีฮามิป้า
เราล่างเลย
กูได้เฮ้ย ได้ อย่า แล้วจอยชื่อไปเลยลงมา
อย่างมาแล้วโหลดกับพากันเอามาเบิด ตอนท้ายก็จะเป็นคนยากยากมาก ปวดขาปวดขา ปวดขา ทางมันล็อกวะ เช็ดในปวดขาทันทีเลย
เนี่ยโกกมึงห้ามนอนตื่นมาโกก มาตื่นมาก็นอนตื่น
หาหาคอยมาแน่
มีพ่อแข้งมา
คอยแข็ง คอยเออ
นี่อยู่บ่
ลงศพกับเมื่อนะ มาเลยก็มานอนอยู่เนี่ย
วันนี้มันคือผมไปเติมในน้ำมันนะรถตายแล้ว ตายแล้ว ผมเติมน้ำมัน
ฮุบเฮ้ยฮุบ
กูบ่มี
ไปเติมบ่ไอ้ ผมเติมจะได้
เอาทงยางเออทงยางเสร็จแล้วก็ฮุบมัน
กูบ่มีผักตุกป่ากูจะเอามาใช้
เฮ้ยมึงยังนะหันน่ะล่ะ
คุ้มแต่ว่าเขาเห็ดให้ลูกเขาเล่นตั้งแต่ผัว
หัวเขาคุ้มเขาเลี้ยงกบ
หาหากระสอบเปล่า
เดี๋ยวไปถิ่มใช้เรือไปถิ่มใช้ ขยะนี่
มันเบิดแล้วคนที่สองมีเงินกูมีแต่
และในนาของน้ำบ่ได้
เ
เอามาเฮ้ย